ก็มีศูนย์บ่มเพาะนี่แหละครับที่เข้ามาช่วยเหมือนชี้แนะนะครับในเรื่องของการทำการตลาดก็ดีนะครับการเข้าถึงแหล่งเงินทุนก็ดี
ที่นี่ได้ให้คำปรึกษาค่ะ แนะนำคำปรึกษาได้ดีมากเลยนะคะ
สวัสดีครับผมชีวนันท์ชีทรัพย์เจริญจากบริษัท SPC Snack Food จำกัดครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ ชื่อดาฟิรดาเจโวนะคะ
เริ่มต้นเนี่ยเราได้ มีโอกาสมาทำธุรกิจเกี่ยวกับเครื่องจักรนะครับในงาน อุตสาหกรรมพวกอาหารแปรรูปแล้วก็ตัวเครื่องบรรจุภัณฑ์นะครับแล้วก็ประกอบกับเรามีความสนใจในการผลิตตัวสินค้าอยากสร้างแบรนด์เป็นของตัวเองมันประกอบกับช่วงนั้นเนี่ยมันมีปัญหาเรื่องราคาข้าวที่ตกต่ำ คือประเทศไทยเนี่ยก็เป็นประเทศที่ เป็นประเทศเกษตรกรรมนะครับซึ่งมีวัตถุดิบทางการเกษตรที่เยอะนะครับก็คิดว่าน่าจะเป็นโอกาสที่เราสามารถมาเพิ่มมูลค่าให้กับตัว วัตถุดิบทางการเกษตรเนี่ย ให้สามารถส่งออกสู่สากลได้ ก็เป็นจุดเริ่มต้นที่ทำให้ตัดสินใจ สร้างโรงงานผลิตขนมอบกรอบจากธัญพืชนะครับจนถึงปัจจุบันนี้ครับ
อยากสานฝันอยากจะต่อยอด ธุรกิจของครอบครัวนะคะให้ก้าวหน้ามากยิ่งขึ้นนะคะ โดย มีไอเดียที่อยากจะทำเป็นก๋วยเตี๋ยวสำเร็จรูปอะค่ะ
ก็มีการให้คำแนะนำในเรื่องของ ด้านการตลาดนะครับการ วาง positioning ของตัวสินค้านะครับการตั้งกลุ่มเป้าหมายว่าเราต้องการเจาะกลุ่มเป้าหมายตลาดใดนะครับแล้วก็ ไปจนถึงทำให้เราสามารถคิดตัวสินค้าออกมานะครับแล้วก็การวางแผนทางการเงินนะครับเข้าถึงแหล่งเงินทุนต่างๆเยอะครับมีหลายปัจจัยครับที่ทางศูนย์เนี่ยเข้ามาช่วยเหลือเราครับ
ที่นี่ได้ให้คำปรึกษาค่ะ แนะนำคำปรึกษาได้ดีมากเลยนะคะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะคะ ในเมื่อเราได้เป็นสมาชิกของศูนย์บ่มเพาะแล้วนะคะ เราได้พัฒนาสินค้าของเราไปเรื่อยๆตาม step นะคะ ที่นี่ก็จะสามารถ ให้เงินทุนกับเราได้ค่ะ ซึ่งมันก็มี step แล้วก็ระดับในการให้เงินทุน ทางนี้เพื่อที่จะเอาไปต่อยอดสินค้าของเรา แล้วก็พัฒนาสินค้าของเราให้ดียิ่งขึ้นค่ะ
ต้องบอกอย่างนี้ครับว่าเริ่มต้นที่เราทำธุรกิจนะครับเรา รู้แค่เรื่องกระบวนการเครื่องจักรนะครับแล้วก็เรียนรู้เรื่องการทำ process ในการผลิตตัว product นะครับแต่ว่าในเรื่องของการตลาดเรื่องการหาโอกาสต่างๆเนี่ย เราไม่รู้เลยนะครับก็มีศูนย์บ่มเพาะนี่แหละครับที่เข้ามาช่วยเหมือนชี้แนะนะครับในเรื่องของการทำการตลาดก็ดีนะครับการเข้าถึงแหล่งเงินทุนก็ดี
การให้คำปรึกษาต่างๆอะค่ะของอาจารย์และพี่ๆที่นี่อะค่ะซึ่งพอเวลาเราทำผลิตภัณฑ์ตัวนี้ขึ้นมาเนี่ย ข้อคำถามมากมายในหัวของเราว่า อย่างเช่นระหว่างการผลิตหรือระหว่างการกระบวนการที่เราจะไปต่อว่าสินค้าของเราจะเข้าแลบไปตรวจหาสภาวะเชื้อหรืออะไรก็แล้วแต่ คำถามตรงนี้ค่ะมันจะเป็นเหมือนหลุมวงให้กับเราเองอะค่ะเพราะว่าเราไม่เคยทำสินค้าตรงนี้แต่ว่าที่นี่ศูนย์บ่มเพาะอะค่ะอาจารย์ได้ให้คำปรึกษาและความรู้ที่สามารถ คลายข้อสงสัยของเราได้เลยค่ะ
ผมอยากฝากถึงคนที่สนใจดีกว่านะครับถ้าสนใจอยากจะทำธุรกิจเนี่ย ให้เรามีไอเดียครับคือหาไอเดียของเราให้เจอแล้วก็หาแรงบันดาลใจ ของเราให้เจอว่าสิ่งที่จะทำให้เราขับเคลื่อนในธุรกิจนี้ไปได้เนี่ย มันคืออะไรนะครับเพราะว่าเราต้องตื่นมาทำมันทุกวันนะครับเพราะงั้นเนี่ยเราต้องรักที่จะทำมันก่อนนะครับแล้วก็ ในส่วนของจะทำยังไงเนี่ยข้างหน้า แล้วก็ใน สภาพแวดล้อมต่างๆสิ่งต่างๆที่อยู่รอบตัวเราเนี่ย มีคนที่จะคอยช่วยเหลือเราเยอะแยะเลยครับ รวมทั้งศูนย์บ่มเพาะ ที่มหาดใหญ่เนี่ยนะครับก็พร้อมที่จะช่วยเหลือเราในทุกๆเรื่องทุกๆโปรเซสอยู่แล้วครับ
ก็อยากจะเชิญชวนน้องๆนักศึกษานะคะแล้วก็ ผู้ประกอบการที่สนใจนะคะเข้ามาเป็นส่วนหนึ่งของเรานะคะ ที่นี่นะคะให้คำปรึกษาได้อย่างครอบคลุมค่ะแล้วก็ได้หลายๆด้านนะคะไม่ผิดหวังแน่นอนค่ะ